วันนี้อาจารย์แนตตี้ครับจี้จุดดวงของเรามีอะไรจะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ของเราฟังนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า มาเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้สิ่งที่อาจารย์แนตตี้เตรียมมาจะเป็นฝั่งนี้เป็นแม่บุญเรือน
ค่ะ เป็นฝั่งนี้คุณแม่บุญเรือนนะคะ
นะ เดี๋ยวเรามาดูนี่อันนี้ใช่ไหมอีกรูปหนึ่ง
อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นประวัติที่เป็นเชื้อสายของยายนะคะเป็นต้นตระกูลของของแนทเองด้วยนะคะแนทเป็นหลานแท้ๆของยายด้วยนะคะ
อ่า อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งคุณยายเนี่ยก็จะมีความที่ชอบปฏิบัติธรรมแล้วก็
อืม
ที่เหตุที่คุณยายต้องปฏิบัติธรรมเพราะว่าคุณยายไม่อยากเป็นร่างทรง
โอ้
ก็เลยจะก็เลยถือสัจจะว่าจะขอปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตเพื่อแลกกับการที่จะไม่เป็นร่างทรง
โอ้ โอ้เหรอ
นะคะแล้วคุณยายก็คุณยายก็ปฏิบัติมาด้วยสายของหลวงปู่ทวดนะคะที่รู้มานะคะ
อืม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 
จนท่านเนี่ยพอสิ้นอายุขัยแล้วก็ร่างไม่เน่าไม่เปื่อย
อืม อ่าร่างไม่เน่าไม่เหมือนจะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ
นะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบ
อ่ารูปนี้
ต้นตระกูลทำให้แนทเนี่ยต้องมาแบบว่าเหมือนสนใจทางด้านนี้ด้วย
เออ เอออันนี้เป็นรูป
เพราะคุณยาย
รูปคุณยาย
คุณยายแม่ชีเจริญถือซื่อค่ะ
อ๋ออันนี้
อยู่ที่วัดช่องลมนะคะสามารถไปไหว้ได้และคุณยายเนี่ยให้หวยแม่นมาก
โอ้ ให้หวยแม่นมากวันนี้เราก็เลย
บอกเลยว่าให้หวยแม่นมาก
วันนี้เราก็เลยจะขอหวยอาจารย์แนตตี้
วัด วัดช่องลมสมุทรสงครามนะคะใครมีโอกาสได้ไปไหว้พ่อท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็แวะวัดช่องลมได้เลยนะคะอยู่ใกล้ๆกับวัดจุฬามณี
เออ โอ้ เออ อ๋อ
นะแวะไปไหว้ท่านได้เลยนะคะ
นะ นะนะนี่เห็นนะสังเกตจะมี
ใช่
เซียมซี ข้างหน้าไปเขย่า เซียมซีตรงนั้นน่ะ
ถูกต้อง จะไม่มีใบเซียมซีแต่จะเป็นเลขให้
อ่า เอ อนั่นแหละ
อ่าลองไปไหว้ดูนะคะคุณยายท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
นะใครมีโอกาสนะครับก็ไป อ่ะไปไหว้นะครับอ่ะแล้วคราวนี้มีความมูสัมพันธ์เกี่ยวพันยังไงกับเรามายังไงก่อนอ่ะอาจารย์แนตตี้
ค่ะ ค่ะ เริ่มจากการที่เราเนี่ยมีเชื้อสายคุณยายแล้วคุณยายจะเป็นประเภทชอบพาลูกหลานไปไหว้พระ
ครับ อืมอืม อ่าอ่าอ่า
นะคะไปทำบุญหรือมีความเชื่อต่างๆพวกนี้แต่เราไม่ทันท่านแต่เราอ่ะคือเรามีชีวิตทันท่านแต่เราไม่ได้สนใจในจุดจุดนี้เพราะเรายังเด็กอยู่
ครับผม อืมอืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า
นะคะจนท่านเสียไปเนี่ยเราก็เพิ่งจะมาเข้าทางนี้นะคะแล้วก็
อ๋อเพิ่งได้สนใจทางนี้
ใช่แล้วด้วยที่ว่าเราก็หาทางออกนะคะโดยการไปปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดอโศการามค่ะที่วัดท่านพ่อลีธรรมทโลนะคะวัดอโศการาม
อืมอืมอืม อืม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  ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ค่ะแล้วเราก็ได้ไปสัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านพ่อลีด้วยนะคะเพราะว่าการไปถือศีลเนี่ย
อ๋อ อ่า
สิ่งแรกเลยคือว่าเราจะกลัวมากเลยกับการนอนคนเดียว
เออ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 ใช่ใช่
เราอยากจะมีเพื่อนนะคะมานอนด้วยก็ปรากฏว่าสามวันนะคะสองวันแรกเนี่ยเพื่อนก็มีอยู่
อืมอืมอืม อืม
พอวันที่สองเนี่ยเพื่อนบอกว่ามีธุระด่วน
กลับก่อน
จะต้องกลับก่อนและช่วงนั้นโควิดด้วย
อืม โอ้ตายแล้วอืม
เขาเป็นพยาบาลนะคะก็เลยต้องกลับไป
อืมอืมอืม
take care นะคะที่ที่โรงพยาบาลใช่ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า
อ่าไปดูแลอืม อืม
เราไม่อยากอยู่แล้วว่าคือเราก็กลัวแต่ว่าด้วยสัจจะว่าเราต้องอยู่ให้ครบอะไรอย่างเงี้ยพูดไปแล้ว
เออเออเออว้าเวว้าเว พูดไปแล้วอ่า
ก็กระวนกระวายนิดนึงนะคะ
ครับผม
ก็เลยไปนั่งเข้าห้องน้ำ
อืมอืมอืม
แล้วก็กำหนดจิต
อืม
อธิษฐานถึงท่านพ่อลี
อืมช่วยลูกด้วย
นะว่าคุณพ่อเนี่ยหนูลูกอยู่ไม่ได้แน่เลยถ้าลูกแบบว่าต้องอยู่คนเดียวแบบนี้
<laughs> เออ เออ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 
นะคะขอให้คุณพ่อเนี่ยช่วยแบบ
ครับ ช่วยเราหน่อย
ประทานหรือว่าช่วยให้แบบช่วยเปิดทางให้ลูกหน่อย
อ่า อ่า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 
พอออกจากห้องน้ำปุ๊บก็มีคนมาปฏิบัติธรรมเพิ่ม
เออ
คุณพ่อประเคนให้สี่คนเลยค่ะ
<laughs> แน่นกันไปเลยทีเดียว
แน่นเลยทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
เออ โล่งใจละเออเออเออ
คุณพ่อ วาระจิตท่านพ่อลีนี้ถือว่าท่านรู้แบบไวกว่า
อ่า
ห้าจี
อ่าเออเออ
อธิษฐานในห้องน้ำแป๊บเดียวออกมาเจอเลย
ออกมาปุ๊บเลยเจอเลยได้มีเพื่อนเลยเออ
ถูกต้อง ก็เลยมีความศรัทธานะคะในท่านพ่อลีธรรมทโล
เออ เออเออเออ
และด้วยที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยคือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ไปไหว้ท่านพ่อลี
ครับ อืมอืมอืม
เราขึ้นไปที่ที่ที่ศาลาท่าน
อืม
เราจะเห็นท่านอยู่ในโลงแก้ว
โอ้
ซึ่งเราไปถามนะคะว่า
อืม
ถามถามท่านผู้รู้เนี่ยว่า
ครับ
ทำไมถึงเอาโลงแก้วออกทำไมเปลี่ยนเป็นโลงไม้สักทอง
เออเออเออ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นไม้สักทองมาตั้งนานแล้วนะ
เออ
ทำไมถึงเห็นเป็นโลงแก้ว
เออเออเออ
เราก็เลยบอก ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นเป็นโลงแก้วเขาบอกว่าเห็นมีหลายคนนะที่พูดแบบนี้มา
เออเออเออ
แสดงว่าเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมาก่อน
อ๋อ
เหมือนกับว่าได้เห็นสรีระข้างในท่านนะ
เออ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 
เพราะว่าโลงไม้สักทองจะไม่เห็นอะไรข้างใน
เออเออใช่เพราะมันเป็นไม้สัก
แต่ด้วยการที่เราตอนเด็กเราเห็นเป็นโลงแก้วและเห็นข้างในเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าเห็นเป็นสรีระสังขารท่านอยู่
สรีระสังขารท่านอยู่
มีจีวรห่มอะไรอย่างนี้เลย
อ่าถูกต้องก็เลยก็เลยศรัทธาท่านแล้วก็ฝากตัวเป็นลูกลูกศิษย์ท่าน
อ๋ อ อืมเป็นลูกศิษย์นะเป็นลูกสาวท่านอีกคนนึง
ถูกต้องค่ะ
ใต้บวรพุทธศาสนา
แล้วขออะไรก็จะได้ด้วย
อ่าแล้วคราวนี้มาถึงแม่บุญเรือนได้อย่างไร
ค่ะต้องบอกก่อนว่าพอหลังจากที่ท่านพ่อลีนะคะ
อ่า ครับ
เราก็ไปที่อยู่ท่านพ่อลีก่อนเนาะ
อืม อ่า
ระหว่างที่เราไปศึกษาตำรับตำราในวัดนะคะก็ได้เจอรูป
เออเออเออ ครับ อืม
ของคุณยายแม่ชีท่านหนึ่งตอนนั้นเราไม่รู้รู้ว่าเป็นใคร
เออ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 
เอ๊ะทำไมมองเราแบบดุมากเลย
เออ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 
เราก็อยากจะไปหยิบนะหยิบมาดูแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าด้วยความกลัว
เออแต่ก็ไม่กล้า กลัวดูเห็นรูปแล้วก็กลัวเลย
คือดุอ่ะคือหน้าดุเราก็รู้สึก
อืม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  เออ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 
ไม่เอาดีกว่า
เออก็ข้ามไป
อ่ะก็ปล่อยไปเราไม่รู้จัก
เออเออเออ
จนลาศีลไปก็กลับบ้านไปปุ๊บ
เออ
ก็จน ได้เห็นประวัติของท่านเข้ามาทางโซเชียลนะคะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า
อืม อืม ครับครับครับ อืม
เราศรัทธาคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแล้ว
ตรงบุญเติมเออ
ทีนี้เราก็มาอ่านประวัติดูว่า
เออเออเออ
ปรากฏว่าคุณแม่กับท่านพ่อลีมีความสัมพันธ์กันอีกสัมพันธ์ในที่หมายถึงว่าสัมพุนสัมพันธ์นะคะ
เออเออ อ๋อ บุญสัมพันธ์ อ่าบุญสัมพันธ์
บุญสัมพันธ์
เป็นสายยานสัมพันธ์บางอย่าง
เพราะว่าเมื่อครั้งหนึ่งนะคะที่
ครับ อืม
ทางสายของหลวงปู่มั่นที่วัดบรมนิวาสนะคะจะเป็นที่พำนักของเหล่า
ครับ อ่าอ่าอ่า
พระสงฆ์นะคะที่ต้องมาจำวัด
เกจิอ่า อืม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 
จะต้องมาวัดนี้สายหลวงปู่มั่นและท่านพ่อลีก็มาที่นี่คุณแม่ก็มาที่นี่แต่ตือนนั้นคืออาจจะยังไม่ได้แบบรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอาจจะด้วยที่ว่าเป็นอุบาสิกา
อืม อืมอืม อืม อ ม อ๋อส่วนตัว อ่า
แล้วกับพระก็คงต้องแยกกัน
อ๋อยังไม่รู้จักกันส่วนองค์ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าไปปฏิบัติธรรมที่นั่น
อ่าครับ
และวาระที่สองที่คุณแม่บุญเรือนโตมาเติมมีความสัมพันธ์มีสายสายสัมพันธ์กับท่านพ่อใช่
สายยานสัมพันธ์บางอย่างอ่า
กับท่านพ่อลีคือคุณแม่บุญเรือนได้ไปที่จังหวัดระยองซึ่งมีลูก้ศิษย์
โอ เออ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 เคยเคยได้ยินเรื่องนี้
นะคะซึ่งมีลูกศิษย์ชื่อหลวงแจ่มวิชาสอนนะคะเป็นเศรษฐีของยาสีฟันวิเศษ
เออเออ อ่า เออเออ
นิยมด้วย
เออเออใช่ใช่
อ่ะและคุณแม่ก็มีลูกศิษย์อยู่ที่วัด ป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นวัดของท่านพ่อหลี
อืมอืมอืมเออเออ ดังดังดัง
คุณแม่ก็ไปปฏิบัติธรรมที่นั่น
อืม
นะคะก็คงจะได้ไปเจอท่านพ่อหลีที่นั่นแต่ก็คงจะไม่ได้สนิทกัน
อ่า อ่า
จนมาวาระที่สามที่คุณแม่ทำการปลุกเสกพระ
อ่า
มงคลมหาลาภนี่แหละ
นี่ไงรุ่นนี้
เป็นครั้งที่สองไม่ใช่รุ่นนี้นะคะแต่มวลสารมีอยู่ในนี้
นี่ไม่ใช่รุ่นนี้ แต่มวลสารอันนี้อยู่อ่าอันนี้นะโอเค
เมื่อปีพศสองห้า สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้ายังไม่เกิดเลย
นะสองสี่เก้าเก้านะคะ
อ่า
ท่านพ่อลีก็มาจับพระที่คุณแม่เนี่ยจะมาทำพิธีปรากฏว่าท่านพ่อลีก็พูดขึ้นมาว่าพระอะไรทำไมพลังงานดีจัง
อ่า อ่า แน่นจังอืม
เป็นการปลุกเสกครั้งที่สองนะคะซ้ำอีกรอบหนึ่งซึ่งท่านพ่อลีเนี่ยก็เป็นองค์ประธานในนั้นด้วย
อืม อ่าเอา
และท่านพ่อลีก็ได้นำเอามวลสารของพระคุณแม่บุญเรือนเนี่ยที่ชำรุดแล้วกลับไปนะคะกลับไปผสมมวลสารที่เป็นพระโพธิจักรปี
อืม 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 เออ
สองพันห้าร้อย
อ๋อ
ด้วย
อ่า
นะคะ
อ่า
และหลังจากนั้นมานะคะนับถือคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม
ตรงเติมมาตลอด
และที่สัมผัสมาที่เป็นมูเลยก็คือว่าครั้งหนึ่ง
อืมอืม ครับเนี่ยแหละ
ที่เรารู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์
อืมอืมอืมทดลองวิชาไหมมันเป็นความทดลองไหม
นิดนึงนะคะซึ่ง ไม่ได้ทดลองแต่ว่าอยากจะรู้ว่าทำไมเราถึงได้แบบ
ได้มีความเกี่ยวพัน
ศรัทธากับท่าน
อ่าโอเค
ก็ครั้งหนึ่งที่นั่งสมาธินะคะ
อืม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 
แล้วก็ในใจเนี่ยกำหนดแล้วว่าถ้าเกิดว่าลูกลืมตาขึ้นมา
อืม เออ
ถ้าลูกได้เห็นคุณแม่ นะคะ
อืม
ปรากฏ
อืมอืมอืม
ลูกถ้าลูกมีสายสัมพันธ์ที่เป็นสายสัมพันธ์
ก็คือเหมือนเขาแล้วมีเรื่องเกี่ยวพันกันจริงๆ
ขอให้เห็นลูก
อ่าขอให้เห็น
คุณแม่บุญเรือนปรากฏ
เออเป็นรูปนิมิตหรืออะไรก็ว่าไป
แต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแล้วถ้าไม่ปรากฏล่ะเราจะเสียใจไหม
อืม เออ เออเออเออใช่
อ่ะ เราก็มีวิตกนิดนึงวิตกจริตหน่อย
เออเออเออครับ
แต่เราก็มั่นใจแล้วว่าเป็นไงก็เป็นกันเพราะว่าเรานั่งถึงจุดละ
อืม เออเออเออ
เราก็ลืมตาขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่ารูปนี้ค่ะเป็นรูปแรก
เออ อ๋อ
ที่ได้มาที่ที่ไปทำเองนะคะ
อ่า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 
รูปนี้ปรากฏขึ้นมาต่อหน้า
เออ
ก็เลยมีความศรัทธาคุณแม่
ศรัทธา ตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่และคุณแม่ก็มาเข้าฝันซึ่งเป็นอันนี้เป็นความลับส่วนตัว
อ๋อ เออ เชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช่
แฮกขึ้นให้ด้วยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับอ่ะต่อเลยครับ
ใช่ หลังจากนั้นมาคุณแม่ก็มาเข้าฝันนะคะ
เออ เดี๋ยวตั้งให้
น่าจะเป็นคุณแม่มาบอกว่า
ออ อ๋อ
ให้ปฏิบัติต่อไป
อ่าให้ปฏิบัติต่ออืมก็เลยมีความ
แค่นี้ สั้นๆนะคะ ก็เลยมีความศรัทธาคุณแม่บุญเรือน้ใช่
ศรัทธา โอ โอเคละเห็นไหมแต่จริงๆถ้าทุกวันนี้เราอยากไปสักการะเนี่ยอ่าแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนี่ยไปสักการะที่ไหนได้ครับอาจารย์นาเต้
มีสามที่นะคะที่กรุงเทพ
อ่ะมีสามที่ที่กรุงเทพ
ก็จะเป็นวัดสัมพันธวงศ์
วัดสัมพันธวงศ์
วัดอาวุธนะคะถ้าเป็นที่ระยองวัดสารนาถ
วัดอาวุธ วัดสารนาถ
ก็ไปได้เลย
ไปได้เลยนะครับนะอ่ะก็สามารถไปด้วยอ่ะ
ใช่ สำหรับท่านใดที่แบบว่าสุขภาพย่ำแย่มากช่วงนี้โควิดเนาะ
เออ ใช่ใช่
อากาศไม่ดีท่านสามารถไปกราบคุณแม่และไปขอน้ำมนต์ได้
เออว่าจะถามอยู่ว่าปกติอะถ้าเกิดใครได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหรือจะเห็นในโซเชียลก็ตามนะครับของแม่บุญเรือนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีน้ำเอาน้ำไปอธิษฐานจิตและเอาน้ำนั้นอะกลับมาใช่ไหม
ใช่ ซึ่งแนทก็ทำ ใช่
เออ
ซึ่งแนทก็ทำอยู่นะคะแล้วให้คนที่ท่านได้ดื่มเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าเนื้องอกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยหลุดออกไป
เออ
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคล
เออ แล้วน้ำตรงนั้นมีไหมหรือว่าเราเอาควรเอาน้ำเราไปเอง
คือเราตั้งเองได้เลยค่ะแล้วก็อธิษฐานต่อหน้ารูปคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้เลย
อืม อ่าโอเคนะครับสำหรับช่วงหมู่อ่ะ